เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีมิรักแฟน GAME GTAV ทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ GAME GTAV นะครับผม ก็คือแบบว่าเออว่ายังไงเนี่ยคือ หายหน้าหายตาไปนานนะสำหรับคือผมก็ต้องขอโทษนะครับที่หายประมาณเออสามวัน สองถึงสามวันพอดีติด ภารกิจนิดนึงครับผม อ่าอ๋อนึกว่าเสียงเพลงที่ไหน ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ อ้าว
Nope.
หลับเลย โทษทีเพื่อนโอเค เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีอีกครั้งอย่างเป็นทางการนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ GAME GTAV นะครับวันนี้ผมไม่ได้มารีวิว mod นะเออไม่ได้มารีวิว mod วันนี้ผมจะมารีวิวตัวเออ mod ภาพสวย QuantV นะครับผมไม่รู้ว่าออกเสียงถูกไหมนะครับผมอ่าถ้าที่เพื่อนเห็นอยู่ก็จะเป็นเอ่อตัว mod ภาพสวยของ QuantV นะครับผมซึ่งตัว mod เนี่ยจะมีถึงทั้งหมดเอ่อหกระดับนะที่ผมจำไม่ผิดก็คือมีตัว low medium high high very high ultra แล้วก็ hyper นะครับ hyper ที่จะที่จะเป็นตัวสูงสุดเลยนะครับผม แต่คอมผมคาดว่าจะสเปคไม่น่าถึงนะไม่น่าไหวนะครับ ตัวผมเนี่ยใช้เป็นตัวกลางเลยก็คือ very high very high นะครับผมโอเค เดี๋ยวก็จะมารีวิวคร่าวๆให้ดูนะครับวันนี้ก็จะมาเพลินๆนะรีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับผมว่า ตัว QuantV ตัวนี้แบบ มัน เป็นยังไงนะครับผมคือภาพในเกมเนี่ยมันสวยมากเลยนะครับผมผมบอกเลยภาพในเกมเนี่ย สวยแล้วก็ละเอียดมากครับดูจากน้ำทะเลเป็นไงครับผม อ่าคือดิรายละเอียดแบบ คือมันแน่นนะครับผม ดูครับดูลายน้ำของน้ำครับผมคือผมบอกต้องบอกเลยว่า ภาพในเกมเนี่ย สวยมากนะครับสวยจริงๆนะครับผมผมบอกเลยคือแบบว่าบางครั้งถ้าคอมใครไม่ไหวถึง very high หรือว่า ultra เนี่ยแค่ high หรือว่า medium เนี่ยก็สวยแล้วนะเออนะครับผมถ้าคือถ้าเกิดว่าไม่รู้ใครไม่รู้ว่าเฮ้ยคอมเราไหวสเปคยังไงไหวเท่าไหร่ไหวตัวไหนคือให้ลองไล่ระดับไปก่อนตัว low ก่อน medium อะไรเงี้ยแล้วก็เออยังไงอะ high แล้วก็ very high ultra hyper ถ้าใคร hyper สุดไหวก็จัด hyper ไปเลยครับผมมา สำหรับ mod ตัวนี้นะครับผมก็คือต้องเสียตังค์ซื้อนะครับถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อได้นะเออสำหรับ QuantV ตัวนี้นะครับก็ช่องทางในการซื้อขายก็มีหลายช่องทางเลยนะครับผมโอเค มาผมจะมารีวิวตัวนี้กันก็คือจะเห็นบรรยากาศว่าเฮ้ยแบบมันสวยมากเลยนะน้ำทะเลน้ำทะเล คือมันมันสมจริงมากอะโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองขับรถเข้าไป เออในเมืองกันดูว่ามันจะสวยแค่ไหน ร้านเพื่อนตอนนี้เราอยู่กันในเมืองนะครับผมมาดูภาพในเมืองบ้างว่าสวยขนาดไหนนะอ่า ดูดิเฮ้ยผมว่ามันโอเคนะดูดิ นะครับดูเอ่อความละเอียดของรถนะครับผมถนนนะฮะ ผมว่า ผมว่าสวยอะสวยมากนะครับผม อ่าแล้วก็มอตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยนะเออ ดูดิ คือแบบว่า ดูดิ โอ้โห ดูแสงซะก่อนครับผม อือหือ เฮ้ยมันสวยผมผมรู้สึกว่าผมแบบว่าตัดสินใจคุ้มมากที่จะจัดจัด QUANT V ตัวนี้มานะครับผม ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับผม โอเคเพื่อนเดี๋ยวเรามาลองแบบดูแบบว่าช่วงฝนตกมานะเออว่าฝนตกอ่ะมันจะเป็นยังไงเออลองดูหน่อย เอาล่ะเพื่อนตอนนี้เรามาดูสภาพอากาศแบบว่าครึ้มๆก่อนนะว่าภาพจะเป็นยังไงครับผมเออ เฮ้ยโอเคนะ นะครับผม อันนี้คือช่วงครึ้มๆนะครับผมอืมมันก็เฮ้ยผมว่าโอเคอ่ะสีเสือนะ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนช่วงฝนตกกันดีกว่านะฮะ โอเคครับตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะครับผมก็ ผมว่ามัน สวยมากเลยนะดูดิ เป็นเม็ดอะดูดิ โอ้โห ดูน้ำครับผม เฮ้ยมันมันมันเดี๋ยวนี้มันมันทำได้ขนาดนี้เหรอเออ เดี๋ยวขอขอเสริมฟ้าผ่าไปด้วยนะเออขอเสริมฟ้าผ่าหน่อยนะผม อืม อืม โอ้ มันแบบว่าสวยเกินคำบรรยายจริงๆครับเพื่อนๆมัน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 แบบ มันหาคำอธิบายไม่ได้นะครับมันมันสวยจริงนะครับดูดิ เดี๋ยวผมจะลอง ไปวิ่งเส้นนอกเมืองดูนะว่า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 มันจะเป็นยังไงนะครับผม Let's go โหภาพแบบ คือแบบว่า ผมให้เต็มสิบเลยนะตัวนี้นะคือแบบว่าโหดโหดจริงนะครับ ผมว่า QuantV เนี่ยน่าจะน่าจะถือว่า ถือว่าท็อปที่สุดนะ ในความรู้สึกของผมนะเออ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆโห อืมสวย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  สวยมากสวยมากครับผม ลองขับเร็วหน่อย มันมีหิมะหรือเปล่าผมลองหิมะหน่อยได้ไหมมีปะมีปะ ไม่น่ามีหิมะนะ สว่างอ่ะฝนตก ฮาโลวีนเหรอ หมอกตก ไลท์นาว นะครับลองลอง เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเลย โอ้สวยจัด เฮ้ย เสียดายนะมันไม่มีหิมะตกเนาะเฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นหน้าหนาวปะเออแบบว่ามีไอแบบน้ำแข็งเริ่มเริ่มปกคลุมอ่ะเออ สวยมากครับเพื่อนๆสวยจริงสวยจริงสวยจริง ทำบนเลยวะเนี่ยอ่า โห ท้องฟ้าแจ่มใสมากครับผม เฮ้ยเออเออ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ mod เออภาพสวยตัว QuantV ตัวนี้นะครับผมเออถ้าเกิดใครสนใจก็ไปหาติดต่อซื้อมาได้นะครับมันมีช่องทางในการซื้อหลายช่องทางมากเลยนะเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมโอเควันนี้ผมก็มารีวิวตัว QuantV ให้ดูนะถ้าเกิดแบบว่าอย่างที่บอกนะคือแบบว่า ถ้าใครไม่รู้ไม่รู้ว่าคอมตัวเองไหวระดับไหนก็ลองแบบตัว low ก่อนนะครับแล้วก็ไป medium ถ้า medium ไหวก็ขยับไป high ถ้า high ยังลื่นๆอยู่ก็ขยับไปเออ very high ถ้า very high ก็ไหวก็เอาไป ultra แล้วก็ hyper เลยนะครับ hyper ตัวท็อปสุดเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็มารีวิวให้เออ เพื่อนได้ดูกันสำหรับวันนี้นะครับผมก็ไงก็ลืมกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย